EA เทรดทองทำงานยังไงในตลาดจริง EA Expert Advisor เทรดทองคำเป็นระบบเทรดอัตโนมัติที่รันอยู่ในแพลตฟอร์มเทรด เช่น MT4 หรือ MT5 โดยใช้กฎที่กำหนดไว้ล่วงหน้าในการเปิดปิดคำสั่งเทรด โดยไม่ต้องให้มนุษย์เข้าไปสั่งซื้อขายเอง EA จะทำงานในตลาดจริง โดยเชื่อมต่อกับบัญชีเทรดของโบรกเกอร์และทำงานแบบ Real Time สวัสดีครับ วันนี้ Channel EA เทรดทองคำมีเนื้อหาดีๆ มาแบ่งปันเช่นเคยครับ การทำงานของ EA เทรดทองในตลาดจริง มีขั้นตอนหลักๆ ดังนี้ 1. วิเคราะห์กราฟตามกลยุทธ์ที่ตั้งไว้ EA จะอ่านข้อมูลจากกราฟราคาทองคำแบบ Real Time เช่น ราคาปัจจุบัน ค่าเฉลี่ย MA RSI MACD และอื่นๆ วิเคราะห์ว่าตรงตามเงื่อนไขที่จะเข้าเทรดหรือไม่ เช่น ถ้า RSI ต่ำกว่า 30 เข้าซื้อ 2. สั่งเปิดปิดออเดอร์อัตโนมัติ เมื่อเงื่อนไขตรงตามกลยุทธ์ EA จะเปิดออเดอร์ Buy หรือ Sell อัตโนมัติ มีการตั้ง Stop Loss และ Take Profit เพื่อควบคุมความเสี่ยง 3. จัดการออเดอร์แบบ Real Time EA บางตัวสามารถเลื่อน SL TP ปิดบางส่วน หรือเพิ่มไม้ได้โดยอัตโนมัติ บางกลยุทธ์ใช้ Martingale หรือ Grid เพิ่มไม้ตามทิศทางของตลาด 4. ทำงานตลอดเวลา EA ทำงาน 24 ชั่วโมง เฉพาะเวลาที่ตลาดเปิด โดยไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ ต้องเปิด MT4 5 และเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอด หรือรันบน VPS ข้อดีของ EA เทรดทองในตลาดจริง ไม่ใช้อารมณ์ เทรดตามระบบ 100%เทรดได้แม้คุณไม่อยู่หน้าจอ ทำ Backtest และ Optimization ได้ล่วงหน้า ข้อควรระวัง ถ้า EA ไม่ได้ออกแบบให้รับมือกับข่าวแรงๆ อาจขาดทุนหนัก ต้องมีการทดสอบในบัญชีจริง บัญชีมินิ หรือ CEN ก่อนใช้ทุนใหญ่ ถ้าคุณสนใจศึกษา EA เทรดทองคำที่ผมใช้อยู่ ทักหาผมได้เลยครับ Line @Ronnachai ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ